โอ้โห ถ้าใครเปิดดูพอร์ตการลงทุนของตัวเองเมื่อเช้าวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ ผมว่าน่าจะรู้สึกใจหายกันเป็นแถวๆเลยนะครับ เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่สีแดงเต็มไปหมด แล้วมันไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นด้วยนะ แต่แรงเทขายมันลามมาถึงตลาดคริปโตด้วยเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เราจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งเลยทั้งสยามบล็อกเชน Associated Press แล้วก็ Yahoo Finance เพื่อหาคำตอบว่าทำไมตลาดสองโลกที่เคยคิดว่าอยู่คนละจักรวาล ถึงได้ล่มครืนลงมาพร้อมกันแบบนี้
คือสิ่งที่น่าสนใจมากในการคุยกันวันนี้คือ เหตุการณ์นี้มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากว่า เส้นแบ่งระหว่างตลาดหุ้นดั้งเดิม กับตลาดคริปโตมันแทบจะไม่มีอยู่จริงแล้ว และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะได้เห็นว่าเงาของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed เนี่ยมันทอดยาวแล้วก็ส่งอิทธิพลต่อทุกสินทรัพย์เสี่ยงในโลกนี้ได้ยังไง
งั้นเรามากันเลยดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นของพายุลูกนี้ดูเหมือนจะมาจากฝั่งสหรัฐก่อนเลย ตลาดหุ้นนี่คือแดงเถือกทั้งกระดานเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หนักมาก ดัชนีดาวโจนส์ร่วงไปกว่า 557 จุด หรือประมาณ 1.2%ส่วน S&P 500 ก็ลดลงไปเกือบ 1%
แต่ที่น่าจับตาที่สุดเหมือนจะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีใน NASDAQ เลยนะ ที่เป็นศูนย์กลางของแรงขายรอบนี้ โดยเฉพาะหุ้นที่แบบเป็นลูกรักของธีม AI อย่าง NVIDIA นี่ร่วงไปเกือบ 2%ทั้งที่ยังไม่ทันจะประกาศผลประกอบการด้วยซ้ำเหมือนมีคนชิงหนีออกมาก่อนเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การปรับฐานในหุ้นเทคโนโลยี โดยเฉพาะตัวที่เป็นผู้นำตลาดอย่าง NVIDIA เนี่ย มันเหมือนเป็นโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง แล้วแรงสั่นสะเทือนของมันก็ส่งต่อไปยังตลาดอื่นอย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก คือความเร็วในการส่งผ่านความตื่นตระหนกจากตลาดหนึ่งไปอีกตลาดหนึ่ง มันน่าทึ่งมากนะคะ แทบจะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันเลย ไม่ต้องรอข้ามวันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เหมือนกับว่ากำแพงที่เคยกั้นไว้ มันพังทลายไปแล้ว แล้วผลกระทบที่ส่งมาถึงตลาดคริปโตก็หนักหน่วงจริง ๆ นะครับ อย่างพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin ที่ใครๆก็คิดว่าน่าจะยืนไหว แต่ก็
ไม่รอดเหมือนกันค่ะ
ไม่รอดครับ ผมเห็นตัวเลขแล้วยังตกใจเลย จากที่เคยเทรดกันอยู่แถวๆ 125,000 ดอลลาร์เมื่อเดือนก่อน ร่วงลงมาแตะ 91,000 ดอลลาร์ แหล่งข่าวหนึ่งถึงกับพาดหัวว่า เป็นการล้างกำไรที่ทำมาทั้งปี 2025 ในคืนเดียวเลย
ตัวเลขราคาที่ร่วงลงก็ว่าน่ากลัวแล้วนะคะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในข้อมูลเบื้องหลัง จะเห็นภาพความโกลาหลที่ชัดกว่านั้นอีก คือข้อมูลชี้ว่ามีการล้างสถานะหรือ liquidation ในตลาดฟิวเจอร์สไปมากกว่า 510 ล้านดอลลาร์
โห 510 ล้านเลยเหรอครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะ
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้มันคือเสียงกรีดร้องของนักลงทุนที่ใช้ leverage สูง ๆ เลยนะ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เรื่องที่น่าสนใจกว่าในมุมมองของดิฉัน คือชะตากรรมของเหรียญเล็ก ๆ หรือที่เรียกว่า altcoins
โอ้โห ใช่เลยครับ ผมเห็นข้อมูลจากสยามบล็อกเชนบอกว่ากว่า 90%ของเหรียญในตลาดนี้คือโดนเทขายพร้อมกันหมด บางตัวนี่อาการหนักกว่า Bitcoin หลายเท่าตัวมาก อย่าง Stark ร่วงไปเกือบ 18% Pump ร่วงไป 16.7%นี่มันไม่ใช่แค่ปรับฐานแล้วนะ แต่มันคือการหนีตายชัดๆเลย
ภาพนี้มันสะท้อนสัจธรรมของตลาดได้ดีมากเลยค่ะ ลองนึกภาพเรือที่กำลังจะจมนะคะ สิ่งแรกที่คนจะโยนทิ้งเพื่อลดน้ำหนักก็คือสัมภาระที่ไม่จำเป็น ในภาวะตลาดที่เป็น risk off หรือภาวะที่นักลงทุนไม่อยากเสี่ยงเนี่ย เงินทุนก็จะไหลออกจากสินทรัพย์ที่ถูกมองว่าเปราะบางและเสี่ยงที่สุดก่อนเสมอ ซึ่งในโลกคริปโตสินทรัพย์ประเภทนั้นก็คือ altcoins นั่นเองค่ะ
เห็นภาพเลยครับ พอเราเห็นภาพความเสียหายทั้งหมดแล้ว มันก็เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาทันทีว่าทำไมทุกอย่างถึงพังลงมาพร้อมกันได้ขนาดนี้ อะไรคือชนวนที่ทำให้เกิดความตื่นตระหนกพร้อมกันทั้งโลกขนาดนี้ครับ
ถ้าเราสาวลึกลงไปในทุกแหล่งข้อมูลนะคะ จะเห็นว่าปลายนิ้วของทุกคนชี้ไปที่สถาบันเดียวเลยค่ะ
Fed ล่ะครับ
ก็คือ Fed หรือธนาคารกลางสหรัฐค่ะ ตลอดทั้งปี 2025 ที่ผ่านมา ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดไม่ว่าจะหุ้นหรือคริปโต ต่างก็วิ่งขึ้นมาได้ด้วยพลังของความหวัง เป็นความหวังที่ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงพอดีพอดี จนทำให้เฟดต้องเริ่มลดอัตราดอกเบี้ย
อ๋อ ซึ่งการลดดอกเบี้ยก็เหมือนการเปิดก๊อกอัดฉีดเงินราคาถูกเข้ามาในระบบเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงชั้นดีเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนะครับ เรื่องที่ตลาดคาดหวังว่า Fed อาจจะไม่ลดดอกเบี้ย มันก็เป็นข่าวมาสักพักแล้วใช่ไหมครับทำไมมันถึงเพิ่งจะมาส่งผลรุนแรงเอาตอนนี้ มันมีอะไรเป็นตัวกระตุ้นเพิ่มเติมหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันคือเรื่องของฟางเส้นสุดท้าย ตลาดเหมือนคนที่วิ่งมาไกลด้วยพลังงานจากความหวังล้วนๆค่ะ และข้อมูลล่าสุดจาก CME Fed Watch 2 ก็คือฟางเส้นนั้นที่หักลงมา ข้อมูลชี้ว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมนี้ ลดฮวบลงมาเหลือแค่ประมาณ 42.9%เท่านั้น
โอ้โห คือสวนทางกับที่ตลาดคาดหวังไว้เลย
สวนทางอย่างสิ้นเชิงค่ะ พอความหวังสุดท้ายมันริบหรี่ลง ก็เหมือนกับรถที่น้ำมันหมดกลางทาง นักลงทุนที่ทำกำไรมาเยอะ ก็พร้อมใจกันกระโดดลงจากรถทันที เพราะไม่มีใครอยากติดอยู่บนรถที่กำลังจะไหลลงจากเขา
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นจุดเปลี่ยนทางความรู้สึกของตลาดโดยสมบูรณ์ จากที่เคยหวังกลายเป็นหมดหวัง แล้วพอเชื้อเพลิงมหภาคอย่างเรื่องดอกเบี้ยมันหมดไป นักลงทุนก็เลยหันกลับมามองปัจจัยพื้นฐานของสินทรัพย์ที่ตัวเองถืออยู่ ซึ่งสำหรับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี มันก็มีข่าวร้ายรออยู่พอดีเลย
ใช่ค่ะ นี่คือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย มีการพูดถึงต้นทุนชิ้นส่วนสำคัญอย่าง DRAM และ NAND ที่สูงขึ้น ซึ่งชิ้นส่วนพวกนี้เป็นหัวใจของธุรกิจเทคโนโลยีและ Data Center ทั้งหมด พอต้นทุนมันสูงขึ้น มันก็ไปบีบให้อัตรากำไร หรือ Margin ของบริษัทเหล่านี้แคบลง พอเรื่องพื้นฐานของธุรกิจที่เป็นเหมือนผู้นำฝูง เริ่มดูไม่ดี มันก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกด้านลบ และความเชื่อมั่นที่หายไปเนี้ย มันก็ลามจากตลาดหุ้นไปสู่ตลาดคริปโตอย่างที่เราเห็น
ทั้งปัจจัยมหภาคจาก Fed ที่ทำให้หมดหวัง แล้วก็ปัจจัยจุลภาคที่ตัวหุ้น tech เองก็เริ่มมีปัญหา พอสองเรื่องนี้มารวมกัน มันก็เลยเหลือเหตุผลสุดท้าย นั่นก็คือจิตวิทยา
มันคือจิตวิทยาฝูงชนที่คลาสสิกมากค่ะ ลองนึกภาพคนเต็มโรงหนังแล้วจู่ๆมีคนหนึ่งตะโกนว่าไฟไหม้ ถึงจะยังไม่เห็นควัน แต่ทุกคนก็จะวิ่งกรูไปที่ประตูทางออกทันที นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดเป๊ะๆเลยค่ะ เมื่อผู้นำตลาดอย่างหุ้น tech ถูกเทขาย และปัจจัยมหภาคก็ไม่เป็นใจ มันก็สร้างสภาวะที่เอื้อต่อการตื่นตระหนกได้ง่ายมาก วลีที่ว่ากำไรปี 2025 อาจหายวับ มันสะท้อนอารมณ์นี้ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
โอเคครับ ตรงนี้คือส่วนที่น่าสนใจและเป็นหัวใจของการสนทนาของเราจริง ๆ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ มันสอนอะไรเราบ้าง ข้อสังเกตแรกที่ผมว่ามันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดเลยก็คือความเชื่อเก่าๆที่ว่า Bitcoin คือทองคำดิจิทัล เป็นสินทรัพย์หลบภัยเวลาตลาดหุ้นพัง ความคิดนั้นมันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ใช้ไม่ได้ แต่สถานการณ์นี้มันกลับหัวกลับหางเลยด้วยซ้ำ ในอดีตอาจจะมีคนมองว่า Bitcoin หรือคริปโตเป็นสินทรัพย์หลบภัย hedge คล้ายๆ ทองคำ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่า ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้คริปโตไม่ได้ทำหน้าที่นั้นเลย แต่กลับกลายเป็นสินทรัพย์เสี่ยงปลายน้ำที่รอรับแรงกระแทกต่อจากหุ้นเทคอีกที นี่คือการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานเลยนะคะ
น่าสนใจมากครับ มันเหมือนกับว่า Bitcoin ไม่ได้เป็นเรือชูชีพ แต่กลายเป็นตู้สุดท้ายของขบวนรถไฟที่ชื่อว่าหุ้นเทคโนโลยี พอหัวขบวนเบรกกระทันหัน ตู้สุดท้ายก็เลยเหวี่ยงแรงที่สุด
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ และเหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าผู้เล่นในตลาดมันเป็นกลุ่มเดียวกันมากขึ้น สถาบันการเงิน กองทุน hedge fund หรือแม้แต่นักลงทุนรายใหญ่ ต่างก็มีพอร์ตการลงทุนที่กระจายอยู่ในทั้งสองตลาด พอพอร์ตหุ้นของพวกเขาขาดทุนหนัก เขาก็จำเป็นต้องเทขายสินทรัพย์อีกอย่างเพื่อลดความเสี่ยง ซึ่งสินทรัพย์ที่สภาพคล่องสูงและผันผวนที่สุดอย่างคริปโตก็มักจะเป็นตัวเลือกแรกๆ
และบทเรียนจากกรณีของ altcoins ที่ร่วงหนักกว่า Bitcoin หลายเท่าตัวล่ะครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความเสี่ยงในโลกคริปโตบ้าง
มันสะท้อนลำดับชั้นของความเสี่ยง หรือ risk hierarchy ในโลกคริปโตได้ชัดเจนที่สุดค่ะ ในยามที่ตลาดปกติหรือเป็นขาขึ้น เงินทุนจะกล้าได้กล้าเสีย ไหลไปสู่สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนคาดหวังสูงที่สุด ซึ่งก็คือบรรดา altcoins แต่ในยามที่ตลาดตื่นตระหนก กระแสเงินทุนจะไหลย้อนกลับทันที เงินจะไหลออกจากสินทรัพย์ที่เสี่ยงที่สุดก่อน ซึ่งก็คือ altcoins ไปสู่สินทรัพย์ที่ถูกมองว่าปลอดภัยกว่าในภายในระบบนิเวศเดียวกัน ซึ่งก็คือ Bitcoin
ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า flight to quality ใช่ไหมครับ แต่ในกรณีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันการหนีจากสินทรัพย์เสี่ยงสูงไปหาสินทรัพย์ที่ ก็ยังเสี่ยงสูงอยู่ดี
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับการหนีพายุเฮอริเคนจากบ้านไม้ริมหาด ซึ่งก็คือ altcoins เข้าไปหลบในบังเกอร์คอนกรีตหรือ Bitcoin ซึ่งบังเกอร์นั้นก็ยังอยู่ในใจกลางพายุเหมือนกัน แต่มันก็เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดภายในเขตภัยพิบัตินั้นแล้ว นี่เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับนักลงทุนว่า ถึงแม้จะอยู่ในตลาดคริปโตเหมือนกัน แต่ระดับความเสี่ยงของแต่ละเหรียญนั้นแตกต่างกันมหาศาลโดยเฉพาะในยามวิกฤต
แปลว่าสถานการณ์ปัจจุบันกลายเป็นว่า การลงทุนมันเป็นแบบนี้ไปแล้วสินะครับ นักลงทุนในตลาดคริปโตจะดูแค่ข่าวในวงการตัวเองได้ไม่อีกต่อไปแล้ว และต้องกลายเป็นคนที่จับตาดูการตัดสินใจของ Fed ต้องตามข่าวดัชนี NASDAQ หรือแม้กระทั่งต้องทำความเข้าใจเรื่องกำไรขาดทุนของบริษัทผลิตชิปอย่าง NVIDIA เพราะทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแล้วอย่างแยกไม่ออก
นี่คือสภาวะปกติใหม่หรือ New Normal ของโลกการลงทุนค่ะ เส้นแบ่งระหว่างประเภทสินทรัพย์มันจางลงเรื่อยๆ ข่าวสารจากฝั่งหนึ่งสามารถสร้างแรงกระเพื่อมไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้ในเวลาไม่กี่นาที การมองภาพรวมและการเข้าใจความเชื่อมโยงเหล่านี้ จึงกลายเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนทุกคนในยุคนี้ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นจากเหตุการณ์ในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คือสภาวะตื่นตระหนกที่ลามไปทั่วทุกตลาดการเงิน ซึ่งมีชนวนมาจากความกังวลเรื่องทิศทางดอกเบี้ยของ Fed และแรงกดดันภายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ที่สุดท้ายได้ลากให้ตลาดคริปโตดิ่งลงเหวตามไปด้วย บทเรียนสำคัญที่สุดคือ โลกการลงทุนทุกวันนี้เชื่อมโยงถึงกันอย่างที่เราคาดไม่ถึงจริง ๆ
และเมื่อเราเข้าใกล้ช่วงสิ้นปี เหตุการณ์นี้ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ค่ะ ว่าธีมกำไรของปี 2025 ที่เราเห็นราคาสินทรัพย์ต่างๆ ปรับตัวขึ้นมาตลอดทั้งปีนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นแนวโน้มที่แข็งแกร่งและมีปัจจัยพื้นฐานรองรับจริง ๆ หรือเป็นเพียงแค่ภาพที่สวยงาม ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากความหวังลมๆแล้งๆ ว่าจะมีเงินราคาถูกจาก Fed เข้ามาในระบบ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดแล้วก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะถ้ามันเป็นอย่างหลัง พอความหวังนั้นหายไป ทุกอย่างก็พร้อมจะพังคลืนลงมาได้ทุกเมื่อ เหมือนที่เราเพิ่งเห็นกันไป
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อค่ะ หากเส้นแบ่งระหว่างหุ้นเทคโนโลยีและสินทรัพย์ดิจิทัล ยังคงจางลงเรื่อยๆ แบบนี้ มันจะส่งผลต่ออนาคตของโลกการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือ DeFi ที่เคยเป็นอุดมการณ์ตั้งต้นอย่างไร สุดท้ายแล้วมันจะเสี่ยงกลายเป็นเพียงแค่แผนกหนึ่งของระบบการเงินดั้งเดิม ที่มีความผันผวนสูงกว่าเดิม และถูกควบคุมทิศทางโดยพลังจากส่วนกลาง อย่างการตัดสินใจของ Fed ซึ่งเป็นสิ่งที่มันเคยต้องการจะหนีออกมาตั้งแต่แรกหรือไม่คะ